มาครับวันนี้มาทำเนื้อวัวผัดพริกไทยดำครับ น่ากินกับเมนูนี้ อ่าเริ่มถึงกับตั้งกระทะ ใช้ กระเทียมพริกไทยครับ ที่จิ้มเอาไว้ใส่ลงไปเลย พออ้อมดีแล้วก็ใส่เนื้อวัวเลยครับ ใส่เนื้อวัวลงไปยังจะได้ใจจ้าด ใส่ลูกบอมไป อ่าแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันอ้อยครับ คลุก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 ลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ซีอิ๊วขาวบีบบีบใส่ไปครับ ตามด้วยแม็กกี้ครับ ใส่แม็กกี้มาน้อยหอมๆแล้วก็ รสดีครับ รสดีได้เลยครับใส่ซอสสเต็กตะกี้ครับ อะไรดูมีระดับครับ อ่าใส่หอมครับใส่หอม เพิ่มความหวาน ใส่แล้วก็เคี่ยวไว้มัน หอมสุกครับ หอมสุกแล้วก็ใส่ต้นหอม ซึ่งก็ใบขึ้นฉ่ายครับ แล้วก็ปัดปัดไอ้ข้าวกันไปทันเทศครับ อ่าเสร็จแล้วครับ เมนู เนื้อวัวผัดพริกไทยดำครับไปชิมกันได้เลยครับ